สาธุครับ อี พี สอง วันที่ ยี่สิบสอง เดือน ห้า สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ อเสวนาจะพาราปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตตนัง <coughs> ปฏิรูปเทสวาโสจะบุพเพกตัญญุตาอันตสัมปนิธิเอตัมมังกลมุตตมังพาหุงสัจจะ สัพพัญจะวินายโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตา จะยาวาจาเอตัมมังกลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุณฑทารัตถสังคโห <coughs> อนาคุราจะกัมมันตาเอตัมมังกลมุตตมังทานวันจะธัมมันจะ ริยา จริยาจะยา ตะกานันจะสังคโหอนันวัชเชนิกัมมานิเอกัมมังกลมุตตมังอารติวิปารติปาปามัจฉปานาจะมัสโมอัปปามโทจะปันธัมเมสุเอตัมมังกลมุตตมัง คาวะ คารโวจะนิวโตจะ ตันสุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนะเอตัมมังกลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตตาสัมมนานันจะทันสนังกาเลนะธัมมสากัญจาเอตัมมังกลมุตตมังตะโปจะพรหมจริยัญจะอริจ สัจจานะทัสสนะ นิพพานะสัจจิกริยาจะเอตัมมังกลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานังกันตวานะสัพพันธมะพระราชิตาสัพพันธโสถิงคันชันติเต ตันเตสังมังคลมุตตมัง ยังกิจจิจิตตังอิทะวะรุรัง <coughs> หุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณีตังนะ <coughs> โนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทสรนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหตุ มะยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะอัคคทาสักกมมุนีมะ สมาหิโตเนเตนะธัมเมนะสุมันติกิจจิอิตัมปิธัมเมสานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหตุ ยัมพุทธัสสะเสโธ ปริวัตยดีสุจิงสมาธิมานันตาริกันยะมานุสมาธินาเตนะสโมนะวิ วิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหตุ เยปุคราอัฏฐสตัง <coughs> ปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหตุเตทักขิเนยาสุขันตัสสะสวากายเอเตสุทินนามิมหัพพราอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมพเนนิกามิโนโต โคตะมาสาสหัมปิเตปันทิปันตามะมะอะตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงบุญญมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหตุ ขีนังปะ รานังนะวังทัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตรายนิกาภวัสมิง เต ขีนพีชาอวิรุธิฉันทานิพพารติทีทายถายัมปทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจวัจเจนะสุวัติโหตุ ภาสิ ภาสิตมิทังเตนะภควาชานตาปันสตาอะระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมะอนุสสะเวนมาปรัมปรามายมาอิติกริยายมาปฏิปสัมปทานเมนะมาตักกะเหตุมามายะเคหนมาอากา ปรวิตะเกนะมาทิทินัตนานักขติยามาบัพพรูปตายมาสะมโนโนครุยถาตุเห เหอัตนวะชะเนยถาอิธัมอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิยูคระหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนาอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอเทอิตุเมเหปะชะเหยถายะ ยาทะยะถาตุมเหอัน ตะนาวะชาเนยยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนะวัญชาอิเมธัมมาวิยูสันปตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนาอธิตายะสุขายะสังวัตตันติอัทตุเมเหอุปัชชะปัญญวิหะเรยถาติ อุปัชนียชีวปมัปปยุงปรู นีตันสนะสันสติตาถาเอเตนะพันระตะเนเปมาคมุ <coughs> เมมาโนปุญญานิกริยถาสุขาวนานิอุปนียติชีวมัมปยังชรูปณีตัสสะนะสันติตานาเอเตมยังสรเนเปขโมโรกะมิสะ มิสังปะนะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังคโมวาจายะอุทะเจสาตังตันสะเปตันสะสุขายะโหติยัง ชีวมโน กะระโรติปุญญังธัมโม หะเวรักขติธัมมจิรังธัมโมสุจินโนสุขมะวะหาติเอสานิสังโสธัมโมสุจินเนทังคะกิ ติงคัญชติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาจติยถาปัญญายะปสันสติอัฏฐนิพพาสติทุกเขเอสังมังโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติสยถาปัญญายะปสันสติอัฏฐนิพพาสติทุกเข อะ เอสังมังโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอานันตาติยถาปัญญายะปสันสติอัฏฐนิพพาสติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา อปันนกันนะถานะเมเกทุติยังอาหุตังกิกาเอตทัญญายะเมธาวีคังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวรัตนังยันติปัปพเพนิวนานิจะอาราคารุกจเยยานิ มนุสสาพยตันชิติเอตัง โขรัตนังเขมังเนสังรัตนังมุตตมังเนตังสารนังคัมมะสัมภทุกขาปมุจติโยจะพุทธจะธัมมันจะสังกัญจะสานังกโตจาจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญาจะปสันสติทุกขัง ทุกขสะมุปปะทังทุกขันสะจะอติกมังอาริยัตอถังคันขิกังทุกขูปสะขมามินัง เอตังโขรัตนังเขมังเอตังรัตนังมุตตมังเอตังสมัตคัม มังสัมภทุกขาปมุจติ อตีตังนา <coughs> นาตวาขเมยะนัมปะคีกังอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตามปะหีนันตังอุปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันล่วงไปแล้วสิ่งใดยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะ โยธัมมะตันทะตันทะวิปัสสติอสังหารังอสังกุมปังตะวิธามนะนูรูหเยก็บุคคลใดไม่ควรไม่เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนคลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อันเชวะกินจะมาตะปังโกชัญญามะรังสุเว <coughs> พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะมีความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโรรัตนะตันทิตังตัง เวพันเทกรันโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉนี้ <coughs> แล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้สัพเพหิเมเปปิเยหิมนาหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมันกโรหิกัมมยทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยัง <coughs> กัมมังการิสมิงกัญญานัง วาปานกังวาตันสะทา ทายาโท ภัทภวัสมิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท หรือเราจะต้องรับผิดรับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอเมหิอภินหังปัญจเวคิตัพพังเราควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทิน ทุกขัปปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิ พยาสัพปกัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิตาเอตาวตาจะธัมเหหิสัมภตาปุญญสัมปทังสัพเพเวทานุโมทันตุสัมภ สัมปัตถิทิฏฐิยาทานังทะทันตุสันทายะรีรังรักขันตุสัพพทาภาวา ภิระตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัน รักขังพันธามิสัพพโส ยาเทวตาสันติวิหาระวารสินาถูเป คะเรโพธิคะเรตริงตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะวันพระวันตุปูเชตาโสถิงกโรทิเตชิ วิหาระมันทะเรเถราจมัญชานวกาจะภิกขโวราสามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสัง เสชตาอะทะโวปตากิตานิตยานิกังธัมมวรังปฏิจิจะ เตสัพเพติทุกขังสะกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะอุปคราสังโฆโหนตุสังมัคคโวอัฏฐายะจะหิตายะจะธัมมรักขตุธัมสันธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิสัปปาภุเนยมะธัมเมธัมเมอริยปเวทิติ ปุญญสิทานัง กันตันสยานัน ญาณนานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันปาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิตาเมจายะทิถาวาอัญญเม มัตอันตะเวริโนสัตตาตันติติ โรกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปันเจจะ กะจะตุโวกการาสังสรัตตาภวาเวภเวยาตังเยปันติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัมปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอะเวลาสุขีชีวโนเคคัมปะทันจะ ปัปโปนตุเตสสาสามิส ยะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักเป็นผู้มีคุณมีบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นและไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพ น้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิด เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้า <coughs> เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอเปี่ยมด้วยอานุภาพพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จทุกๆประการเทอญสาธุ